หนึ่งมันอัดยังวะ มาโอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอีกรอบนะครับเรากลับกันมาที่ mission ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับกับเกม nine mm มาต่อเลยดีกว่า แม่ โอ้ไม่ ไม่ ฝันร้ายนะครับแหม ฝันร้ายต้องตบเบาะนะครับเอ้ยต้องตบหมอนนะครับ
Diablo. You should check on that fucker.
โอ้ยเสียงเพลงน่ากลัว
Give that son of a bitch a taste of his own medicine.
เฮ้ยเบาเสียงเพลงได้ไหมเนี่ยน่ากลัว เฮ้ยไม่ชอบเสียงเพลงนี้ขนลุก
That asshole's gonna listen to whatever I have to say.
Checkpoint เฮ้ยไม่เอานะเพลงเนี้ยขนลุกนะเว้ย
Fuck!
นี่ก็คือพวกขี้คุกพวกขี้ยานะทั้งหลายจงดูไว้อนาคตถ้าเกิดพวกเราไป ติดยางี้เราก็จะเจออย่างนี้นะอนาคตของเราจะเป็นอย่างเงี้ยเข้าคุกเข้าตารางเนี่ยมันไม่ดีนะครับ พวกเล่นการพนันทั้งหลายติดยาเสพติดโอ้เอาเอาเอา ติดยาเสพติดเล่นการพนันหรือพวก อ่าประพฤติผิดในกามอะไรประมาณนี้ครับศีลต้อง ทำให้ครบศีลข้อห้าเอ้ยศีลห้าข้อเออ อะไรว่าปาณาติปาตาเวรมณีใช่ปะเรื่องช่างเถอะครับ เอา โอ้เสียงเพลงค่อยมันขึ้นมาหน่อยนะเจ๊ อืมอืมอืมโอ้โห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 ยิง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 โอ้ reload นานไปไหม เฮ้ยอย่าอย่าอย่าบอกว่าอย่า มันไม่ดีต่อสุขภาพ ตำรวจนอนตายแล้วนะครับ สวัสดี สวัสดีสองตัวนั่นน่ะนี่เนี่ยรถคันนี้ก็ถือว่าแรงครับยิงนัดเดียวจอดเลย ไปทางไหนวะ อย่ายุ่งโอ้ยยิงมาทางไหนนั่งหนาวะ โอ้ยมาจากไหนโอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ยหน้าจอแดงก่ำเลยเกือบตายเลยครับ โอ้ยอย่าอย่าได้ไหมอย่าได้ไหม อย่าได้ไหมบอกว่าอย่ายุ่งไง อย่ายุ่ง อย่าขอร้องขอร้องขอร้องเลยขอร้องแบบดีๆเลย หลับไปแล้วสองตัวนั่นแหละเปิดประตูเปิดประตูไม่ได้อีกเหรอ Double kill มาโถ ตายยากกันจริงๆ โอเค ไปได้ละ โต๊ะตึงโต๊ะตึงตึงเพลงมันบิวนะครับ ตึงโต๊ะตึงโต๊ะตึงโต๊ะตึงตึงเอ้า มุมกล้องจะโฟกัสอย่างนี้ครับ ตึงโต๊ะโอ้โห เท้าเหล็กหรือเปล่าเนี่ยไม่เคยเห็น part ไหนที่เปิดประตูดีๆเลยครับทีประตูตลอด ประตูเสียไหมเป็นตำรวจแบบเหมือนมั่นใจครับทีไปแบบโจรต้องอยู่นี่เปิดไปไม่มี เกิดอะไรขึ้น อ่าวันนี้เราจะมาลองเป้ากันครับ เฮ้ยพวกนายพร้อมที่จะลองเป้าหรือยัง อ่าลองเป้ากันหน่อยดีกว่า โอ้ยไม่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  อันนี้คือแก้เชือกนะครับ ออกได้แล้วอุ้ย พวกโจรอย่างแกมันกาก มันเป็นสวะสังคม พวกโจรเนี่ยไม่มีใครเขาอยากจะเป็นเพื่อนด้วยหรอกมีแต่คนชั่วด้วยกันเองนั่นแหละ สวะสังคมมาออกไปให้ไกลๆเลย นะครับ อยู่ไปก็โอ้ปืนทอง อยู่ไปก็หนักโลก ขยะสังคมสวะสังคมนะครับเสนียด นี่เนี่ยแรงไปหรือเปล่าไม่รู้ครับคลิปนี้ขอสิบแปดบวกหน่อยแล้วกันแน่ นี่แน่ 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 คลิปนี้ขอพูดสิบแปดบวกแล้วกันนะไอ้สวะสังคมไอ้ขยะสังคมนะครับไอ้พวก อ่าจังไรแมนเออ ไปฝั่งนู้นใช่ไหม สองตัวนั้นหลับไปหลับไปเลยหลับไป จะยืนดักเหรอคิดว่าเป็นอะไรคิดว่าเป็น spy เหรอ spy Team Fortress เหรอนี่แน่ ให้ อ๋อ เปิดชีวิตนะครับเปิดเสร็จละ เปิดเร็วดีเนาะ เปิดดีๆหน่อยขอเนี่ยขอดีๆเลย ไม่ทันแล้วแหละ โอ้ย เปิดแบบไม่เคยเปิดดีๆเลย สถานีตำรวจนะเฮ้ยเปิดประตูงี้เหรอ จะบ้าแล้วจะบ้ากระมัง อันเนี้ยผมจำได้รู้สึกมันจะให้วิ่งไปเออในเข้าลงชั้นนะให้ฆ่าโจรให้ได้เยอะก่อนหรือมั้ง เนี่ยคือมันต้องเล่นไปก่อน นี่ไง โอ้สองตัวในรวดเดียวกันเลยเจ๋งพอปะล่ะ วิ่งหลบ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  ตรงนี้ที่จริงอะตำรวจมันจะมากันแล้วนะครับหน่วยสวัสดิ์แล้วเราต้องฆ่าไปเยอะก่อน เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนแบบให้เราถ่วงเวลาเอาไว้เอออะไรประมาณเนี้ย โอ้โอ้โหหน้าแดงอายแล้ว อืม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย อืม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  อืม อืม หลับไปทั้งคู่นั่นแหละอืม เออ เออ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  เออเออ เอาค้างค้างค้างแม่ เออเออเออ เออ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  อยู่เนี่ยยิงอัดหน้ายิงอัดหน้า ยิงอัดหน้า ยิงอัดหน้า โอเคมันขึ้นให้เราไปทางนี้แล้วครับ เอา นั่นเราไปไหนอะ นี่เหรอใช่ อ๋อรู้สึกว่าเราฆ่าเยอะแล้วมั้งให้ไปทางเข้าประตูทางนั้นละเดี๋ยวตำรวจก็จะมานั่นไงมาละ หน่วยสวัสดิ์มาแล้วครับ มีพวกมาช่วยแล้วครับเออ จัดในดินเลยแล้วกัน ไม่โจรมันบุกโรงพักเยอะจังวะ ช่วยได้มากเลยหน่วยสวัสดิ์ เอาผมไม่ได้คิวนะครับผมไม่ผิดใช่ไหม เหมือนต้องช่วยหน่วยสวัสดิ์ก่อนครับ โอ้ มาเป็นบอยแบนด์เลยทีเดียวเชียว หมดยัง หมดแล้วหมดแล้วโอเค ไปได้แล้ว นั่นไงอ่ะ โอ้ไม่เพื่อนเราโอ้ไม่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 อะ โอ้ไม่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 มันไม่ดี เพื่อนเราตายงั้นเหรอครับโอ้ checkpoint แล้ว มา ยิงพวกโจรกันก่อนนะครับนี่นะ ช่วยตำรวจช่วยตำรวจตำรวจที่เหลือก็ยังมีนี่หว่ายังไม่ตายยังไม่ถือว่าตายกันหมดนะครับโอ้ย อืม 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 เออเฮอ ในคราวนี้เราผมขอบอกไว้ก่อนนะเราจะได้เจอเพื่อนที่ผมบอกว่ามันจะทรยศเรานะ มา ซึ่งมันก็มาแล้วครับฉากนี้นี่เอง ที่จะมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มพวกเราที่จะทรยศ ที่จะทรยศพวกเรานะครับ นี่แน่ ไอ้เพื่อนชั่ว ฮะโอ้ โอ้ไม่เพื่อนเรา
Sorry, baby, it's nothing personal.
ขอโทษมัน เด็กน้อย
But you really should have kicked me.
พอได้แล้วโอเคเฮ้ยพวกเราหยุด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 พอ โอ้ไม่ โอเคครับกับภารกิจนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคกลับมาต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ